ดอกอะไรที่ใช่คุณดอกไม้เสริมดวงตามราศี 1. ราศีเมษ ดอกกล้วยไม้ ราศีที่เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของสปิริตด้านความทะเยอทะยาน ราศีเมษต้องการดอกไม้ที่มีความสตรองและความชิคซึ่งดอกไม้ที่ตอบโจทย์คือดอกกล้วยไม้ ที่มีทั้งความหรูหราและเป็นดอกไม้ที่เป็นตัวแทนของผีเสื้อสังคมที่ช่วยส่งเสริมด้านความมั่นใจ 2. ราศีพฤษภ กระบองเพชร พึ่งพาได้ไม่ยอมแพ้และชอบที่จะลงมือทำต้นกระบองเพชรคือต้นไม้ที่เหมาะกับคนราศีพฤษภมากที่สุด เพราะเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งและอึดจะช่วยเสริมให้คนราศีนี้มีความหนักแน่น 3. ราศีเมถุน ฟิโลเดนดรอน ไม้ประดับที่นิยมปลูกไว้นอกบ้าน มีมากมายหลากหลายพันธุ์เหมือนกับราศีคนคู่ที่ชอบความหลากหลายและมีนิสัยชอบอยู่กับอะไรใหม่ๆ ฟิโลเดนดรอนช่วยเสริมความมีชีวิตชีวาให้กับคนราศีเมถุน 4. ราศีกรกฎ ต้นเดหลี ราศีธาตุน้ำที่เต็มไปด้วยความรักอารมณ์อ่อนไหวและชอบความเงียบสงบ ต้นเดหลีคือดอกไม้ที่ทั้งความสวยงามที่อ่อนหวานและมีประโยชน์ในการฟอกอากาศ เดหลีจะช่วยสร้างความสดใสให้กับคนราศีกรกฎ 5. ราศีสิงห์ ต้นไทรใบสัก ราศีที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ จอมเล่นใหญ่และชอบความเป็นจุดเด่น ต้นไทรใบสักไม้ประดับที่มีความสวยงามแปลกใหม่จึงเป็นไม้ที่เหมาะกับคนราศีสิงห์ ทั้งยังช่วยเสริมด้านความเป็นผู้นำได้อีกด้วย 6. ราศีกัน ต้นว่านหางจระเข้ คุณไว้ใจราศีนี้ได้ในเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นต้นว่านหางจระเข้จึงเหมาะกับคนราศีนี้มากๆ เพราะเป็นทั้งไม้ประดับและต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยา ทั้งยังช่วยเสริมในเรื่องของความสมดุลอีกด้วย 7. ราศีตุล ต้นลิ้นมังกร ไม้ประดับที่ต้องการการดูแลน้อยคือต้นไม้ในอุดมคติของราศีตุล ราศีเจ้าแห่งโปรเจกต์ที่มีโครงการมากมายในหัว ทั้งนี้ต้นลิ้นมังกรยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของการตัดสินใจให้แก่ชาวราศีตุลได้อีกด้วย 8. ราศีพิจิก ต้นปาล์ม ราศีที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและปณิธานอันแรงกล้า ต้นปาล์มคือต้นไม้สำหรับคนราศีนี้เพราะช่วยส่งเสริมพลังในด้านจิตใจ 9. ราศีธนู ดอกเสาวรส ไม้ดอกสีม่วงที่สะท้อนความเป็นราศีธนูที่ชื่นชอบการผจญภัยและมีความกระตือรือร้น ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความอิสระทางความคิดและจิตวิญญาณ 10 ราศีมังกร เขียวหมื่นปี ไม้ประดับที่ไม่ต้องการการดูแลเยอะแยะ แต่จัดว่าเป็นต้นไม้ที่มีพลังที่ช่วยส่งเสริมด้านการทำงานให้แก่ชาวราศีมังกร เหมาะแก่การปลูกไว้รอบตัวบ้าน 11 ราศีกุม ไม้อากาศ เพราะนี่คือราศีที่รักอิสระและเต็มไปด้วยจินตนาการ ไม้ที่เหมาะกับชาวราศีกุมจึงเป็นไม้อากาศ ไม้ประดับที่ทนแล้งเลี้ยงง่ายและเหมาะแก่การแขวนประดับ ช่วยส่งเสริมในด้านความมีชีวิตชีวาและความคิดสร้างสรรค์ 12 ราศีมีน ต้นบอนไซ จินตนาการที่ไร้ขอบเขตก็เหมือนกับการตกแต่งต้นบอนไซที่เป็นไปได้หลากหลายตามแต่จินตนาการ ต้นบอนไซจึงเหมาะมากที่จะปลูกในบ้านของคนราศีมีน ซึ่งจะช่วยในเรื่องของความสงบมีสติในการทำงาน